บ้านนี้บัดแห้งอยู่ได้บ้านนี่
เออไป ลงเพิ่น นี่แบบฝนตกแบบพากันขี่รถไปว่ะ
นั่นแหล้วข่อยยังว่านะ คิดผิดหรือคิดถูกวะ
ไปก็ได้บ่มันก็บ่อยากเปลี่ยนคำนะ
แต่คำใดคำนั้นบ่
เออ แล้วว่าเป็นที่วะ
เปลี่ยน เอาคำหน้ามาไว้คำหลังบ่ได้บ่
ครับก็บ่ได้
กลับก็บ่ได้บ่ มื้ออื่นจักว่าบ่ตกแฮงไปจัก
มื้อนี้แดดนี่
อืม
บ่ก็กะว่าสินอนอยู่พุ่นอยู่คันไปมันค่ำใช่ก็นอนพักก่อนแล้วก็ลงมาก็จังลุยไว้นะ
อืม
เพราะว่ามัน รู้จักเด้ เอาไว้ก็พากันนอนอยู่พุ่น
อืม อ้าว
พักก่อน
นอนอยู่พุ่นแล้วเสื้อผ้าเอาแล้วบ่ล่ะ
เอาแล้ว
เอาเมียไปนำบ่ไปส่ำนี้กะ ตายขาดกันแน่บ่ได้บ่
ไปนำเด้อ
จังว่าช่วงอยู่ในช่วงอันกำลังอันผลิตสิ่งที่มีชีวิตบ่จัก
ไปนำ
ว่าเจ้านะ
โอ้ยข่อยบ่ไปได้ข่อยอดเอามามันจังหอมกันแฮงเออ อันนั้นอดเอาลำคืนลำสองกะว่าเนาะ
ขายเครื่องนะ
เอาเปิดภาพมามื้อนี้
เอ๊ะเห็นบ่
เห็นชุกรถชุกลามาพี่น้องเอ้ยเนาะ
ที่ทางตรงนี้เนาะ
แนวใด มายึดรถข่อยบ่บาด
ฮะ
สิมายึดรถข่อยบ่
เฮ้ยรถข่อยเด้
แม่นบ่
นี่รถเจ้า
โอ้
รถเจ้าคันนี้ รถเจ้าคันนี้ได้
ยังใส่ได้อยู่บ่ล่ะ บ่ได้ติดเบิ่งแต่หึงแหละ
จังหวะได้บ่ได้เบิ่งกระโดดเนาะ
เออติดเบิ่งอยู่หา
เตะบ่
ใช่เลยเนาะเห็นว่าเราขี้ห่างเราก็ใส่กุญแจคือกันเห็นว่าก็ได้
เห็นว่าเนาะ
โอ้ยเนาะ
มันไปได้ที่ได้อยู่บ่นี่ไปได้อยู่บ่ได้บ่ได้เสียคนแต่โดนจังเนาะ
ไปได้ อยู่แต่ว่าบ่ได้มันปัญหาตรงที่ว่ามันสิติดได้บ่เท่านั้นแหละ
โอ้ บ่ได้เยอะน้ำมัน
น้ำมันก็เบิดแล้วบ่จักเขาลอยเอาเบิดแล้วบ่จัก เอาปลาลุงเอ้ยเนาะ
รถบ่กับไฟเปิดรถเนาะ
ล็อกบ่ได้แล้วเสียบ่แล้วโจมโซมเอาซื่อ
นี่ยางมันก็
อืม
แตกบ่ได้ ไประวังเด้อมันแตกได้ บ่
แต่เอาไปสูบเพิ่นก็ยังบ่อยากสูบให้เลย
โอ้เปลี่ยนรถมันเปลี่ยนยางใหม่เลยว่ะ
เอาป้าดุงเอ้ยเนาะสบายดีและสวัสดีเด้อป้าดุงเอ้ย เปิดภาพมามื้อนี้ก็
มันนี่ก็เป็นวันศุกร์พอดีเนาะ
บ่เซนยึดรถบาดนี้
หยุดรถ
ยึดรถคืน
คืน กลับเข้าสู่ภาวะเริ่มต้น
เริ่มต้นเป็นได้เหตุการณ์เล่าอยู่
<laughs> มีอยู่แล้วเนาะเรื่องราวของมัน
เลย
ผู้ดีว่าสิไปเดินทางไปหาน้องตุ้ย
น้องตุ้ย อยู่ทาง คือบ่คุ้นน้องตุ้ย
น้องตุ้ยเป็นผู้แหละอยู่ทางเมืองชนบ่
อืม
แต่ว่ามัน
เขตอันว่าบ่าวพรบ่าวหล้าไปหั้นบ่
แม่นแหละแต่ว่ามันไปรถจักร
อืมๆๆ
ไปรถใหญ่บ่ได้ทางมันไปบ่ได้ก็เลย
เจ้าลองไปเบิ่งได้บ่ว่าไปบ่ได้
ไปมาแล้ว
อันรถใหญ่อันใดเออ
ไปมาแล้วจนกลับคืน
ฉันบ่ซะนั่นว่าบ่ทันได้ไปจักเทื่อคือบ่เห็นถ่ายคลิปซะดอก
บ่คิดได้จะถ่าย
อ๋อ โดย
มันบิดเบี้ยวบ่ได้เนาะ
เจ้าเอาน้ำมันมาหยอดเบิ่งนะบ่ว่าแซนข้อย
แต่ว่าโซ่มันยานเจ้า
บ่ย้านดอกมันบ่ได้ทกหั้นแต่ว่าบ่ได้หยอดน้ำมันแต่หึงหั้นแหล้วเบิ่งในสภาพนะ ขี่ไปส่งลูกแต่ละมื้อละมื้อหั้นแหล้ว
อ่า
อืม อึบอืมนักขี้ตมเนาะบ่แม่นนักหยัง
โอ้เจ้าก็น่าจะฉีดแหน่ น่าจะ
ฉีดอยู่ได้ว่าแซนเด้อแต่ละมื้อน่ะมันโอบคุมื้อคุมื้อหั้นนะ เอาน้ำมันใส่ยันว่ามันบ่นั่น
ยากเลย ยังบ่ฮอดล็อกมันเด้ต้องโปะแฮงๆดี เอ่อ
สภาพ
สิไหวบ่ล่ะบัดนี้ รอดอยู่บ่
มันสิไปสิขี่รถจักรนี่บ่ไปฮอดพุ่นนะ
แม่น
ป๊าแต่มันสิไปฮอดอยู่บ่ว่าแซน
รอดอยู่บ่เนาะ โอ้โห
บ่ได้เดินทางไกลแต่โดนเดะ ว่าไกลอีหลีก็ไปฮอดเซโนกับอัน อยู่นาหั้นแหล้วเนาะพี่น้องเอ้ย
นี่บ่แม่นแม็กของมันเองตัวนี้เนาะ
แม่นบ่แม่นเด้เราเปลี่ยนรุ่นนั้นรุ่นกี้นี่เด้
เป็นไงเด้อเนาะ
ได้อยู่ดอกมันยังใหม่อยู่
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะสบายดี
โดย สบายดี ป๊าตัวอุปกรณ์ใส่นี่เนาะบ่ได้เอาไมค์ไปบ่มื้อนี้บ้านนี้เบิ่งคลิปคือบ่เป็นตาเบิ่งนะไมค์กะ บ่บาดได้ยินบาดบ่ได้ยินดอกไมค์เจ้านะ
ไม่แต่ สิเฮ็ดนะ
เป่าก้นมันน่ะบ่
ว่าสิ
เป่าก้นไมค์น่ะบ่
ซื้อใหม่ก็ยังบ่ทันได้ อันเพิ่นยังบ่ทันได้ผลิตแล้ว
ว่าเออ ร้านเพิ่นยังผลิตบ่แล้วบ่ ซื้อใหม่ก็
ถ่ายอยู่ ถ่ายอยู่ โสยานเด้อจังอ้อ
เจ้าก็ขายเบิ่งติพอสามบ่จิตมา
โอ้ย
ไปกันจักคนมื้อนี้ว่าซั่น
หลายคนอยู่ได้เบิดทีมเลย
อื
เบิดทีมงานเลยเบิดเอาหยอดแล้ว
ม เอาน้ำมันได้มาหยอด พี่น้องเอ้ยเนาะฝนก็ตก
เบิดทีมงาน
ตั้งแต่เช้าพู้นพี่น้องเอ้ย
เบิดทีมงานเลย เพราะว่า
ทาง
นี่บ่ได้ไปว่านี่ ว่าไปว่านี่โอเคอยู่ว่า
บ้านนี้บัดแห้งอยู่ได้บ้านนี้
ไป บ่ได้ตกเฮ็ด มื้อนี้แบบฝนตกแบบพากันขี่รถจักรไปว่ะ
นั่นแหล้วข้อยยังว่านะ คิดผิดหรือคิดถูกวะ
ไปก็ได้เว้าให้มันก็บ่อยากเปลี่ยนคำนะ
แต่คำใดคำนั้นบ่
เออ แน่นอนดีว่ะ
เปลี่ยน เอาคำหน้ามาไว้คำหลังบ่ได้บ่
กลับก็บ่ได้
กลับก็บ่ได้บ่ มื้ออื่นจักว่าบ่ตกแฮงไปจัก
มื้อนี่แหละมื้อนี้
อืม
เพราะก็กะว่าสินอนอยู่พุ่นอยู่คันไปมันค่ำใช่แล้วนอนพักก่อนแล้วก็มื้อมาก็จังลุยไว้นะ
อืม
เพราะว่ามันรู้จักเลย เอาแล้วก็พากันนอนอยู่พุ่น
อืม อ้าว
พักก่อน
นอนอยู่พุ่นแล้วเสื้อผ้าเอาแล้วบ่ล่ะ
เอาแล้ว เพราะว่านั่นก็ให้เฮาเข้าไปบ่ฮอดมื้อนี้ก็ เฮาพักอยู่หม้องใดหม้องหนึ่งก่อนแล้วตื่นมาแล้วจังไปแต่เช้า
อื ม
มื้อนี้มันบ่ทันเด้ แต่ว่าสิไปมื้อเช้าก็บ่ทันอีกคือเก่า มันบ่ได้อยู่ใกล้เด้
คือ บ้านเพิ่นน่ะมันเป็นหมู่บ้านที่เขา
แล้วไปนอนอยู่ลุงตัวไปแล้ว <laughs> นอนอยู่ลุงตัวท่า
เออไปทางเดียวกันแม่นบ่
เออได้เดียวกันอยู่ ไปหาเราอยู่
เออ ไปแวะหาเลาเบิ่งเนาะเป็นแนวใดเนาะ อยู่ดีมีแรงอยู่บ่เนาะพี่น้องเอ้ย
เอ๊ะ
เด้บ่าวจิต
อะไร
ขึ้นมาแล้ว นางเอกก็ไปนาเลยบ่
ไปนำบ่
บ้าไปนำ เอาเมียไปนำบ่ไปส่ำนี้กะ
โอ้บ่ได้เลย
ตายขาดกันแน่บ่ได้บ่
ต้อง
ไปนำเด้อ
จังว่าช่วงอยู่ในช่วงอันกำลังอันผลิตสิ่งที่มีชีวิตบ่จัก
สบาย
โดยสบายดีสองเฒ่าเพิ่นพี่น้องเอ้ย
บ่เสียงเพิ่นบ่ลืมบ่นี่
ใช้เอามายังอันนี้
ไปเอาจิรอได้
โอ้แบบกี่รออยู่ไส
ข่อยนะ แม่นผู้ใด ไปน้ำพัวนี่แล้วแต่จิรอก็ชื่อ
โอ้ยสัตว์เนาะเผื่อมามันสิบ่เน่าเบิดบ่
ในน่ะนั่งรถบ่
บ่เราเอาน้ำมันใส่เราว่าบ่ได้เบิ่งสภาพมันแน่น่ะเบิ่งแน่
ข่อยก็ลุยดีรอได้หากล่างว่านนี่เพิ่นก็พาลุยบัดนี้
ไปหาเปลี่ยนสเตอร์นี่เปลี่ยนโฉมใหม่นี่
เบิดตั้ง300,000ปลาย
โอ้ยใครอยู่สำนาของข่อยดอกปวดมื้อนั้น4,000เงินเอาเงินให้เพิ่น4,000ยังเหลือ คืนมา 200แม่นสเตอร์นะเพราะว่าโบกอันนี้มันหักเด้
อันนี้บ่
แต่ว่าทางหน้ามันบ่ได้เป็นหยังมันเป็นทางหลังพุ่น
กันออกไปไอ้เอ้ย
นะ
พากันออกไป
อืม
คักเลยเนาะ
ไป
ให้คักจังได๋ขี้ตมเต็มอยู่บ่คัก
คักแล้วเนาะ รถคอยโลล่างว่านนี่เพิ่นพาลุย
เพิ่นยังใครแล้วเพิ่นละล่างว่านนี่
ใช่กินกันนะวะ
บ่เราก็ขี่รถเราแล้ว
อ๋อคนละคันนะบ่
ถ้าคนพายขั้นไปกันมันแล้วมันหนักเนาะ
ไปน่ะ
อันนี้กับบ่เส
มันบ่ชัดเด้เนาะ
เจ้ากับบ่ต้านี่
อ๋อพี่กับบ่ต้าบ่
เดี๋ยวฉันตำรวจได้นี่
เฮ้ยไปจ้ะ
ไปซะเนาะ
ขี่เฮาออกกันก็ได้
ไปไปไป
ไปกันบ่นี่
ไปเดินทางปลอดภัย
บ่
เออ
เนาะไปกันนะ
ไปไป โดย
ไปว่าเจ้านะ
โอ้ยข่อยบ่ไปได้ข่อยอดเอามามันจังหอมกันแฮงเออ <laughs> อันนั้นอดเอาน้ำคืนน้ำซอกะว่าเนาะ
ขายเครื่องเนาะ
โดย
อันนี้บัด ไม่ได้ข เครื่องไปหน้าเบิด
เออไปขายอยู่นา
มีแต่ขายอาหารสด
จะว่าขายดีกว่าข่อยอยู่จักอยู่นากะ
ก็พอได้อยู่
เออนี่โดนบนมือบนเว้นชะม้อยชะมีอยู่
เพราะอะไร
กลัวอยู่นาอีกอ่ะ
ยามนี่แบบเจ้านอนไห้นอนหน้าแล้วก็ฝนตกนำแน่
โดยแม่นแม่น
ช่วงที่เขา
ไป ไปสาพี่น้องเอ้ยเดินทางปลอดภัยโดยสบายดีเนาะ
ได้ไปบ่
ไปเลยนะ
ไปบ่
จ่อยอยู่
คิดฮอดผัวจ้อย ยอมแล้วยอมแล้ว โดยไปพี่น้องเอ้ย ฮะ
มันหมดเลย
เอามาเติมมือซื้อนั่นเมิดไว้ว่า ยังเดี๋ยวจะขีด เออ มันตอนได้ขึ้นอยู่จัก เอาเดินทางปลอดภัยเนาะมีหยังก็โทรมาเด้อ เดี๋ยวพี่น้องเอ้ยไปเลยรถจักรมื้อนี้ลุยรถจักร ทางก็เปื้อนเปื้อนพี่น้องเอ้ยเนาะลำบากสัญจร บ้านเฮา อยู่เขาหั่นคือเก่าเฮากันเนาะพี่น้องเอ้ย เดินก็พอตกมายามพลแล้วก็ ต่ำพี่น้องเอ้ยเนาะโอ้ย ว่าน้ำมาไหลข้างอยู่นี่ ตรงดงแตงแดงอยู่พี่น้องเอ้ย มันต่ำเนาะ ขณะน้ำอยู่ห้องน้ำก็ต่ำพี่น้องเอ้ย นะน้ำอ่างอยู่ ฮ้าย ตกมายามฝนมาแล้วเลิ่นต่ำพี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่าทางเพิ่นสูงเด้บัดนี้พี่น้องเอ้ย ทางหลังบ้านน่ะเพิ่นสูง เวลาฝนตกมาเนี่ยน้ำมันไหลมาทางเฮาบัดนี้เนาะ มันโดดมีน้ำอ่าง เป็นอ่างอยู่พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะแถวนี้ แถวห้องน้ำห้องนิ่มนี่เอ้ยขังเลยพี่น้องเอ้ย เปื้อนเลยเนาะ เฮาก็กลับมาเฝ้าห้านคือเก่าเนาะพี่น้องเอ้ย อยู่ขายเครื่องพี่น้องเอ้ยเนาะ ผู้คนน้อยเฮ็ดหยังเด้ผู้เฮ็ดหยังวะเฮ้อคนน้อยหาขโมยหยังวะ ฝนตกลัดทางพอแซนอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ มาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ดินมาอีกแล้วเนาะ คือสิตกเบิดมือเลยมื้อนี้ <laughs> เอาของน้ำตู้อัดแต่ว่าอัดน้ำเด้อลูกเด้อ โดย เอาหยังวะขโมยหยังวะ ผู้ใดค่ะผู้ใดเอานะต้องมีค่าโตเด้อต้องมานั่งขายเครื่องเด้อ เอาของน้ำนั่นต้องมีค่าโต ต้องมานั่งขายเครื่องนำเด้อ เออกินได้บ่ได้เด้อดุกินได้แต่อันเดียวเด้อต่อมื้อเด้อ
โดย
โดยเข้าใจเด้อ ขอแน่ขอนำแม่อยู่ขอเว้าได้ใด
ขอ
นนขอกินในกระแดมแน่เด้อ
โดย
บ่แม่นนนต้องเว้านำแม่เด้อ
กินจะเล่นนะ
เออเอาก่อนสิไปเอาสบายดีบ่ลุงก่อนนะ
สบายดีป้า
เอาดีๆงามๆแม่บ่ให้กินเด้
สบายดีป้าลุง
โดยเอ้ย ไปซะพี่น้องเอ้ยคนน้อยพ่อค้าน้อยเฮาก็บ่ได้ขายให้ไผดอกขายให้พ่อค้าเฮานี่แหละพ่อค้าน้อยเฮานี่แหละ เอาสปะลุงเอ้ยเนาะคลิปนี้ก็ดำลาไปแล้วเนาะมื้อนี้ก็ฝนตกลัดทางอันนู้นน้อยก็บ่ได้ไปโรงเรียนเนาะป้าลุงเอ้ยพากันอยู่เฝ้าห้าน คือเก่าเนาะ มันแข็งแล้วเจ้าไปเลือกเอาตัวมันแข็งเนาะ <laughs> เอานะแม่นี่โหมดเจ้านะเอานะแม่ นี่โหมด ระวังมันย่อยเด้อระวังมันย่อยเด้อเอาแนวไปเซ็ตเด้อลูกเด้อ หมดกินได้ เอาปลาดูเงยดำลาไปแล้วเนาะพอกันใหม่เด้อเนาะพี่น้องอนนท์ก็อยู่เฝ้าห้านคือเก่าพี่น้องเอ้ย โดยขอบบุญขอบคุณ FC เบิดสุขุสุคนเนาะที่เข้ามาติดตามและก็รับชมเนาะพี่น้องเอ้ย โดย ดำลาไปแล้วสบายดีเด้อปลาดูเงยเนาะ